ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
โอเคครับ เมื่อกี้พี่ลืมพูด เอ่อ intercellular communication ในกรณีของพืชไปนะครับ ก็เมื่อกี้อย่างที่บอกไปว่าในกรณีของสัตว์เราจะเรียกใช้คำว่าคำว่า gap junction นะครับ ถ้าเป็นพืชเนี่ย เอ่อ เราใช้คำว่า plasmodesmata แทนนะครับ หรือใช้คำว่า plasmodesma ก็ได้ plasmodesma ก็คือจะเป็นเอกพจน์ ถ้าเป็น plasmodesmata ก็จะเป็นพหูพจน์นะครับ โอเค ไอ้ก็คือจะจบเรื่อง plasma membrane นะครับ ต่อมาก็จะขึ้น เอ่อ องค์ประกอบที่เป็นภายนอกที่ห่อหุ้มเซลล์อีกชนิดหนึ่ง ก็คือ cell wall นะครับ เรามาดูก่อนว่าฟังก์ชันของ cell wall มันเป็นยังไงนะครับ มีอะไรบ้าง ฟังก์ชันอันแรกก็จะเป็น ถือว่าเป็น permeable membrane สังเกตเมื่อกี้เราที่เรียนไปคือ cell membrane เป็น semi permeable หรือเป็น selective ก็คือในกรณี cell membrane เนี่ย มันเลือกว่าสารไหนผ่านได้สารไหนผ่านไม่ได้ แต่ว่า cell wall เนี่ยมันเป็น permeable ก็คือสามารถยอมให้สารผ่านได้สะดวกมากกว่า cell membrane เพราะว่าโครงสร้างเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับ โดยที่รูของ cell wall เนี่ยมันจะใหญ่กว่า มันก็จะสารมันก็สามารถผ่าน cell wall ได้ง่ายกว่า cell membrane นะครับ อันที่สองทำให้ถามว่าทำไมต้องมีก็คือสามารถปกป้องเซลล์ได้ดีกว่า คือในเรื่องของ protection นะครับ ตัวสัตว์เองเนี่ยมันมีระบบประสาทที่คอยรับสัญญาณหรือว่ารับเอ่อสิ่งเร้าจากภายนอกทำให้มันสามารถหลบหลีกสัญญาณได้ แต่ในกรณีของพืช มันไม่มีระบบประสาท มันไม่มีระบบเตือนภัยแบบนี้ มันก็ไม่สามารถเคลื่อนหรือว่าเคลื่อนไหวหลบหนีเอ่อสิ่งเร้าที่เป็นอันตรายที่เป็นอันตรายได้ เพราะฉะนั้นมันก็ควรจะมีโครงสร้างที่แข็งแรงไว้ก่อน เพราะฉะนั้น cell wall มันก็เลยมีในพืชนะครับ อันที่สามคือสามารถกำหนดรูปร่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเซลล์พืชเนี่ย เออมันมีค่อนข้างที่จะเป็นรูปร่างเหลี่ยมกว่าเซลล์สัตว์เพราะว่าตัว cell wall มันเออกำหนดมาให้เป็นอย่างนั้นนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้คือ cell wall เนี่ยมันพบในไหนบ้างนะ อันแรกเลยก็คือเป็นเซลล์พืชนะครับ ซึ่งเออ cell wall ของพืชเนี่ยเราแบ่งเป็นสองระยะนะครับ อันแรกคือเป็นผนังเซลล์ระยะแรกก็คือเป็น primary wall นะครับ ซึ่งองค์ประกอบของ cell wall ในพืชองค์ประกอบหลักก็คือเป็นพวกเซลลูโลสนะครับ แล้วก็อย่าลืมถ้าเจอคำว่าเจอ cell wall แล้วคิดถึงว่ามันเวลาพืชเนี่ยมันเอ่อส่งสารสื่อระหว่างเซลล์ได้อย่างไรก็คืออย่าลืมคำว่า plasmodesma หรือ plasmodesmata นะครับ ถ้าเป็นระยะที่สองเราใช้คำว่า secondary wall ซึ่งมันจะมีความแข็งแรงมากกว่า มันแข็งแรงมากกว่าเพราะว่ามันมีสารอื่นสะสมด้วยยกตัวอย่างเช่นลิกนิน มันมีลิกนินสะสมนะครับ ซึ่งตัวลิกนินเองเนี่ยคุณสมบัติของมันสามารถติดสีแดงของสารซาฟานินได้นะครับ แล้วเวลาลิกนินมาสะสมเนี่ยทำให้สมมุติในกรณีที่มันสะสมไม่ทั่วนะครับ ไม่ทั่วไม่รอบไม่รอบเซลล์เนี่ย มันก็อาจจะเกิดเป็นช่องขึ้น ช่องนั้นเราเรียกว่าพิษนะครับ ในเมื่อมันเกี่ยวข้องกับความแข็งแรง เพราะฉะนั้นตัวลิกนินเองเนี่ยก็จะสำคัญในการช่วย support ตัวต้นนะครับ อันนี้คือแนวนี้ของเซลล์พืช เซลล์ที่สองที่พบ cell wall ก็จะเป็นพวกเซลล์สาหร่ายนะครับ เออตัวสาหร่ายสิ่งที่สำคัญว่าเวลาเราแยกสาหร่ายกับพืช มันต่างกันไง ก็คือทำไมสาหร่ายถึงไม่ใช่พืช ที่มันไม่ใช่พืชเพราะว่ามันไม่มีเนื้อเยื่อคำว่าทิชชูหรือว่าเนื้อเยื่อก็คือเป็นสิ่งที่รวมกันระหว่างหลายชนิดเซลล์นะครับ ก็เออแล้วสิ่งที่แตกต่างอันที่สองก็คือมันไม่มีระยะ embryo นะครับ เออ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่นะ ไม่ ไม่ใช่หลายชนิด พี่พูดผิด ก็คือ เซลล์ชนิดเดียวกันทำงานด้วยกัน เวลารวมตัวกัน เราจะเรียกเขาใช้คำว่าทิชชู ไอ้นี้คล้ายๆแบบ เซลล์ใดเซลล์หนึ่งมันก็ทำงานของมันเองอะ ก็คือมัน มันไม่ได้ทำงานแบบร่วมกันนะครับ แล้วก็เลย เพราะฉะนั้นเซลล์สาหร่ายมันก็เลยไม่มีทิชชูนะครับ ซึ่งหลายๆทิชชูต่างหากที่รวมเป็นตัวออร์แกนขึ้นมานะครับ นะ แล้วก็จากสองประการนี้ทำให้สาหร่ายเนี่ยมันอยู่ใน Kingdom แยกออกมาจากพืช ก็คือมันจะอยู่ใน Kingdom Protista นะครับ โดยที่องค์ประกอบของผนังเซลล์เนี่ยก็คือเซลลูโลส ซึ่งบางชนิดเนี่ยมันมีซิลิก้าเข้าไปด้วย ยกตัวอย่างกลุ่มที่มีซิลิก้าก็อย่างเช่นพวกสาหร่ายไดอะตอม ซึ่งเป็นสาหร่ายสีน้ำตาลแกมเหลืองนะครับ เซลล์ชนิดที่สามที่มี cell wall ก็คือเซลล์ของรานะครับ ก็จะเป็นกลุ่มเดียวกันกับพวกเห็ด แล้วก็ยีสต์ ซึ่งเห็ดกับยีสต์เราก็ถือว่าเป็นราภาษาอังกฤษกลุ่มนี้เราก็เรียกรวมๆกันว่าเป็น fungi หรือ fungus ก็ได้ ถ้าเป็น fungi ก็เป็นพหูพจน์นะครับ ซึ่ง cell wall ของมันผนังมันมาจากไคตินนะครับ ซึ่งก็เป็นถือว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดหนึ่ง แต่ว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตที่มีธาตุไนโตรเจนด้วยนะครับ ซึ่งปกติคาร์โบไฮเดรตทั่วไปก็จะมีแต่ ซี เอช โอ ใช่ไหม คาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจน แต่ว่าตัวของไคตินเนี่ยที่สำคัญมันมีไนโตรเจนเข้ามาด้วยนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่โปรตีนนะ เพราะว่ามันไม่มีpeptide bond นะครับ ซึ่งตัวไคตินเนี่ยนอกจากเป็น cell wall ในราแล้ว ถามว่าสัตว์ยูคาริโอตชนิดอื่นที่มีไคติน ยกตัวอย่างก็เช่นพวกแมลงต่างๆ ก็คือเจอในแมลงด้วย พวกกุ้ง กั้ง ปู ตะขาบ พวกเนี้ยมันก็จะมีไคติน แต่ว่าตัวไคตินตัวเนี้ยมันจะอยู่ที่เปลือกแทน มันไม่ใช่ cell wall นะครับ เซลล์ที่สี่ที่พบก็คือจะเป็นพวกเซลล์แบคทีเรียนะครับ ซึ่งแบคทีเรียทุกชนิดมี cell wall ยกเว้นหนึ่งตัวที่ไม่มี ที่เป็นข้อยกเว้นของมันเลยนะ คุณจะรู้ก็คือ เอ่อ กลุ่มไมโครพลาสมา ไมโครพลาสมาตัวเนี้ยเป็นแบคทีเรียที่ไม่มี cell wall นะครับ ซึ่งแบคทีเรียเราก็จะมีแบ่งออกคร่าวๆเป็นสามรูปร่าง ถ้าเป็นกลมก็จะเป็นพวก coccus ถ้าจะเป็นท่อนหรือเป็นแท่ง ก็จะใช้คำว่า bacillus ใช้คำว่า rod ก็ได้ หรือว่าถ้าเป็นเกลียว ก็คือ spirillum นะครับ แล้วก็อันสุดท้าย เออ กลับมาก่อน พี่ลืมพูด ซึ่ง เอ่อ ตัวองค์ประกอบของ cell wall ของแบคทีเรียก็คือพวกเปปติโดไกลแคนนะครับ เปปติโดไกลแคน แล้วอันสุดท้ายก็คือตัวของสาหร่ายสีเขียวกับน้ำเงิน ภาษาอังกฤษคือ blue green algae ซึ่งชื่อมันก็คล้ายๆสาหร่ายเนาะ แต่จริงๆมันเป็นอะไร มันเป็นประเภทเดียวกับแบคทีเรียนะ ก็คือจะบอกว่ามันเป็นกลุ่มของโปรคาริโอตนั่นเองนะครับยกตัวอย่างสาหร่ายสีเขียวกับน้ำเงิน ยกตัวอย่างก็เช่นพวกนอสตอก แอนนาบินาแบบเนี้ยนะครับ ก็สรุปว่ามี ห้า ชนิดเซลล์ที่เราพบ cell wall ทวนนะ อันแรกก็คือพืช อันที่สองก็คืออะไร สาหร่าย อันที่สามคือพวกรา อันที่สี่ก็คือแบคทีเรีย แล้วอันที่ห้าก็คือสาหร่ายสีเขียวกับน้ำเงินนะครับ ก็จะจบในเรื่องของ cell wall นะครับ อ่ะ เมื่อกี้ เอ่อ เราพูดในตัวในตัวที่เกี่ยวกับสิ่งที่หุ้มเซลล์จบไปแล้วใช่ไหมครับ แต่มาจะพูดถึงองค์ประกอบภายในเซลล์ล่ะ ก็สิ่งต่างๆที่เถิบมาจาก cell membrane เข้ามาในสู่เซลล์เนี่ย เราจะเรียกรวมกันว่า โปรโปโตรพลาซึม โปรโตพลาซึม ก็ในที่นี้ก็หมายรวมถึงนิวเคลียสบวกกับไซโทพลาซึมนะครับ ซึ่งนิวเคลียสเนี่ย จะเป็นสิ่งที่เราจะพูดในหัวข้อถัดไปนะครับ นิวเคลียสสำคัญยังไง ฟังก์ชันหลักที่สำคัญที่สุดก็คือจะเกี่ยวกับการควบคุม Cell Activity เวลาเซลล์มีกิจกรรมอะไรเนี่ย หรือว่ามันจะทำงานได้ ตัวนิวเคลียสนี่แหละที่เป็นตัวควบคุมนะครับ ซึ่งกรณีที่เอ่อนิวเคลียส องค์ประกอบในนิวเคลียสบางอย่างเสียไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการกลายพันธุ์ของตัว ดี เอ็น เอ นะครับ ก็ทำให้เกิดการสูญเสียการควบคุม ซึ่งถ้าเป็นในกรณีที่เป็นการควบคุมเกี่ยวกับการแบ่งตัวของเซลล์ นะครับ ก็ทำให้เกิดการที่แบ่งตัว มากเกินไป นะครับ มันก็จะเกิดมะเร็งขึ้น อันนี้เป็นตัวอย่างของการสูญเสีย control ในระดับเซลล์นะครับ เอ่อ สิ่งที่อยากให้รู้นิดนึงว่าทำไมนิวเคลียสถึงควบคุมเซลล์ได้ ใช่ไหม ก็คือ ก็คือในนิวเคลียสเนี่ยมันมีสารพันธุกรรมอยู่ สารพันธุกรรมพวกนี้คือ nucleic acid ซึ่งในกรณีของ ยกตัวอย่างของคนก็แล้วกันง่ายๆ ก็คือจะมี ดี เอ็น เอ อยู่ในนิวเคลียส คือเวลา ดี เอ็น เอ ถามว่า ดี เอ็น เอ มันควบคุมการทำงานได้ยังไงนะครับ คือ ในนิวเคลียสเนี่ย มันไม่มีออร์แกเนลใช่ไหม เพราะฉะนั้นเวลาทำงานมันก็ต้องพึ่งบริเวณนอกนิวเคลียส ถูกปะ เพราะฉะนั้นคำสั่งที่นิวเคลียสจะสั่ง มันก็ต้อง มาจาก ดี เอ็น เอ แต่ว่า ดี เอ็น เอ มันจะทอดถ่ายทอดคำสั่งที่อยู่ในนิวเคลียส ออกมาภายนอกนิวเคลียสได้อย่างไร มันก็ต้องถ่ายทอดผ่านทาง อาร์ เอ็น เอ แล้วจาก อาร์ เอ็น เอ มันก็จะเปลี่ยนถ่ายทอดคำสั่งอีกทีหนึ่งให้แก่สร้างเป็นโปรตีนขึ้นมา ซึ่งเป็นโปรตีนที่สอดคล้องกับ อาร์ เอ็น เอ ที่ผลิตออกมาจาก ดี เอ็น เอ อีกทีหนึ่งนะครับ โปรตีนตัวนี้แหละเป็นตัวฟังก์ชัน เพราะฉะนั้นในที่นี้ก็จะคือจะบอกว่ามันควบคุมเซลล์ได้อย่างไร มันควบคุมผ่าน ดี เอ็น เอ ผ่าน อาร์ เอ็น เอ และสุดท้ายตัวฟังก์ชันคือโปรตีนนะครับ ซึ่งจาก ดี เอ็น เอ กลายเป็น อาร์ เอ็น เอ กระบวนการนี้เราเรียกว่า transcription ซึ่งเวลาเกิด transcription ได้ มันก็ต้องมีตัว regulate ใช่ไหม คือตัว regulator ที่คอยควบคุมมันว่าเวลาไหนควรจะมีการ transcript เวลาไหนไม่ควรนะครับ ก็คือมีอะไรมาควบคุมมันอีกทีหนึ่ง ต่อมาจาก อาร์ เอ็น เอ กลายเป็นโปรตีนเราเรียกว่า translation translation ก็คือ คือคล้ายๆ อาร์ เอ็น เอ อ่ะ มันเป็นรหัส ถูกไหม ก็คือจะมีเบส A T สมมติถ้าเป็น ดี เอ็น เอ ก็เป็น A T C G ใช่ป่ะ ถ้าเป็น อาร์ เอ็น เอ ก็จะเป็นเปลี่ยนจาก T เป็น U กลายเป็น A U C G อะไรแบบเนี้ย มันก็จะเป็นรหัสซ้ำๆๆไป มันก็จะแปลรหัสทีละสามตัวแบบเนี้ย แปลจาก อาร์ เอ็น เอ ให้กลายเป็นโปรตีนนะครับ ก็คือรหัสตัวหนึ่งก็จะแทนด้วยกรด amino acid ชนิดหนึ่ง แล้วค่อยมาต่อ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 กันกลายเป็นโปรตีนนะครับ อันนี้พี่อยากให้เห็นภาพว่าทำไมนิวเคลียสถึงควบคุมเซลล์ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปเรียนละเอียดในเรื่องบทของพันธุศาสตร์อีกทีหนึ่งสำหรับกลไกพวกนี้นะครับ ก็อันนี้เราก็เรียกทั้งหมดว่าเป็น Central Dogma นะครับ ก็มาดูไดอะแกรมของตัวของนิวเคลียสนะครับ ก็จะมี nuclear envelope ซึ่งอีกชื่อหนึ่งก็คือ nuclear membrane นะครับ nuclear membrane เองเนี่ย มันเป็น membrane ที่มีทั้งหมด สอง ชั้นนะครับ ซึ่งมันก็จะมีรูเราเรียกว่า nuclear pore ให้สารสามารถเข้าออกนะครับ แล้วก็มีนิวคลีโอลัส มีโครมาติน ซึ่งโครมาตินก็แบ่งเป็นเฮเทโรโครมาตินกับยูโครมาตินนะครับ นิวเคลียสมีอะไร นิวเคลียสก็จะเป็นที่อยู่ของ ดี เอ็น เอ นะครับ อย่างที่บอกไปแล้ว แล้วก็จะมีเกี่ยวกับการสร้างไรโบโซมนะ ซึ่งไรโบโซมตัวนี้มันทำหน้าที่เกี่ยวกับการสร้างการสังเคราะห์โปรตีน พูดง่ายๆคือมันมีบทบาทในเรื่องของการ translation อย่างที่เมื่อกี้พูดก็คือ translation คือการเปลี่ยนจาก อาร์ เอ็น เอ กลายเป็นโปรตีน ไรโบโซมมีบทบาทตรงนี้นะ แล้วก็ messenger messenger อาร์ เอ็น เอ ก็จะเป็น อาร์ เอ็น เอ ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย อาร์ เอ็น เอ มันจะมีทั้งหมด สาม ชนิดนะครับ อาร์ เอ็น เอ มี สาม ชนิด ก็คือมี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที อาร์ เอ็น เอ แล้วก็ อาร์ อาร์ เอ็น เอ M ก็คือ messenger T คือ transfer R ก็คือ ribosomal นะครับ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็จะทำหน้าที่เป็นคล้ายๆผลิตได้ ผลิตได้จากการ transcription ก็คือมันมาจากการเปลี่ยนแปลงของ ดี เอ็น เอ ให้กลายเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ซึ่งกระบวนการนี้เมื่อกี้ได้พูดไปแล้วก็คือ transcription ซึ่ง เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็จะเป็นโค้ดที่ใช้สำหรับการสร้าง อาร์ เอ็น เอ แล้วก็โปรตีนต่อไปนะครับ ส่วน ที อาร์ เอ็น เอ ทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่เติม คล้ายๆนำ นำ ที อาร์ เอ็น เอ มันจะไปจับกรดอะมิโนอยู่ แล้วมาต่อต่อกันเรื่อยๆ ซึ่งสำคัญในขั้นตอนของการ translation นะครับ ก็คือขั้นตอนนี้เปลี่ยนจาก อาร์ เอ็น เอ ให้กลายเป็นโปรตีนนะ ที่จริงใช้คำว่าเปลี่ยนไม่ได้คือใช้ อาร์ เอ็น เอ เป็นตัว ตัวคล้ายๆเป็นตัวบอกว่า เฮ้ย ต้องเอากรดอะมิโนตัวไหนเข้ามาใส่เข้ามาใส่เพิ่มแบบเนี้ย โดยที่มี ที อาร์ เอ็น เอ เป็นตัวนำกรดอะมิโนเข้ามาเติม ส่วน อาร์ เอ็น เอ ก็จะเป็นองค์ประกอบหรือเป็น subset ของไรโบโซม ซึ่งก็จะควบคุมในขั้นตอนการ translation นะครับ ซึ่ง อาร์ เอ็น เอ โดยรวมแล้วเนี่ย ก็จะเป็น subset ของอะไร subset ของ nucleic acid ก็คือสารพันธุกรรมในเซลล์ ซึ่งนอกจาก อาร์ เอ็น เอ ที่เป็น subset ของ nucleic acid ก็จะมีพวก ก็จะมี ดี เอ็น เอ ด้วยนะครับ ทั้งสองตัวเป็น เอ่อ หน่วยย่อยของ nucleic acid นะครับ เอ่อ ให้สังเกตนิดนึงภาพนี้ก็คือเป็นภาพของนิวเคลียสนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวของนิวเคลียสเองเนี่ย มันมี Nuclear envelope ใช่ไหมครับ ซึ่ง nuclear envelope เป็นเนื้อเยื่อกี่ชั้น สอง ชั้นนะครับ ลองข้ามมาดูตรงนี้นิดนึงก่อน แล้วค่อยอธิบายภาพนะ อันนี้คือในในหัวข้อ nuclear envelope ก็จะเป็น สอง unit membrane นะ ก็จะมี inner กับ outer ก็คือชั้นนอกกับชั้นในนะครับ แล้วก็ separate by perinuclear space ก็คือมันจะมี space ที่อยู่ระหว่างเยื่อหุ้ม inner กับ outer nuclear membrane นะครับ ซึ่งเอ่อในตัวของ outer mem outer membrane เนี่ย แล้วก็ perinuclear space เขาบอกว่ามัน continue with อะไร อี อาร์ นะ เรามาดูภาพก่อน outer membrane สังเกตปะเออ มันจะมีสองชั้นจริงอย่างที่เขาบอกด้วยจากรูป ชั้นนี้คือชั้นนอก เห็นไหม ชั้นนี้คือชั้นใน inner membrane เนาะ ซึ่งบริเวณว่างๆ ตรงนี้เราก็เรียกว่าเป็น perinuclear space ถูกปะช่องนี้ ช่องเนี้ย ช่องเนี้ย หรือคำนี้ใช้คำว่า periplasm ก็ได้นะครับ ซึ่ง outer membrane เนี่ย มันต่อกับอะไร สังเกต เออ เมื่อกี้พูดผ่านๆไปแล้ว ตั้งแต่รอบแรกสุดเลย ก็ตัวนี้ก็จะเป็นอีกออร์แกเนลหนึ่ง ก็คือพวก อาร์ อี อาร์ นะ ไอออร์แกเนลที่เป็นถุงๆแบบเนี้ย ก็คือ อาร์ อี อาร์ พันจริงๆแล้ว เซลล์ เซลล์ ไม่ใช่เซลล์ดิ nuclear membrane ที่มาหุ้ม นิวเคลียส มันต่อกับถุงที่เป็นส่วนหนึ่งของ อาร์ อี อาร์ อาร์ อี อาร์ ก็ย่อมาจากคำว่า Rough Endoplasmic Reticulum คำว่า rough ก็คือขรุขระ ถามว่าทำไมมันถึงขรุขระ ก็คือมันจะมีไรโบโซมเกาะอยู่บน เอ่อ membrane ของมันนะครับ มันก็เลยทำให้มันดูเหมือนขรุขระ มันจริงๆแล้วการพัฒนาการของ cell membrane เกิดจากอะไร เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตัวยูคาริโอตก็คือเซลล์ที่มี nuclear membrane ใช่ป่ะ จริงๆแล้วมันเกิดจากการที่ตอนแรกเนี่ย มันมาจากโปรคาริโอตก่อนนะ จริงๆแล้ว ก็คือ ก็คือโปรคาริโอตก็คือไม่มีนิวเคลียร์ ไม่มีนิวเคลียร์ถูกป่ะ ไม่มี nuclear membrane แต่ว่ามันมีพวกสารพันธุกรรมอยู่ แต่ว่าวันดีคืนดีเนี่ย เยื่อหุ้มเซลล์หรือว่า cell wall มันมีการขด มันมีการหวำเข้ามา พี่ก็วาดไม่ค่อยสวยนะ พอให้เห็นเป็นไอเดียก็พอ มีการหวำเข้ามา แต่ว่า เออ สารพันธุกรรมมันก็ยังอยู่ใช่ป่ะ พอหวำเข้ามาเรื่อยๆเนี่ย มันก็คดไปคดมาแบบนี้ ประมาณนี้นะ พอเขาเสร็จปุ๊บ แล้วมันก็จะปิดตัว พอปิดตัวเกิดอะไรขึ้น ไอ้เจ้า ไอ้เจ้าเยื่อ cell membrane ที่มันใกล้ๆตรงเนี้ย ใกล้ๆตรงเนี้ย ตรงที่มันเป็นกึ่งๆใจกลางที่มันล้อมรอบ นิวคลีออยด์อยู่ มันก็จะปิด มันก็จะมาบรรจบกันนะครับ แล้วก็กลายเป็น เซลล์ที่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส แล้วก็มีพวก อี อาร์ อยู่ภายในเซลล์ นะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเยื่อหุ้มนิวเคลียสต้นกำเนิดมันก็มาจากเยื่อหุ้มเซลล์ นะครับ เพราะฉะนั้นองค์ประกอบก็จะเป็นฟอสฟอลิปิด bilayer เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะมีปริมาณของโปรตีน ซึ่งแตกต่างกับ cell membrane นะครับ มิน่าล่ะ ทำไม ทำไมเซลล์ ทำไม nuclear membrane ถึงต่อกับ พวก ไอ อาร์ ใช่ปะ ก็เป็นเพราะเหตุผลนี้นั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของ outer membrane คืออะไร ก็คือจะมีไรโบโซมมาเกาะด้วยใช่ปะ ก็คล้ายๆกับ ไอ อาร์ เลยนะครับ ส่วนจากรูปก็จะมีอีกตัวนึงคือ nuclear pore ก็จะเป็นทำหน้าที่เป็น selective permeable ก็คือ คัดเลือกสารว่าสารไหนสามารถผ่านเข้าออกนิวเคลียสได้ ถามว่าทำไม ดี เอ็น เอ ต้องถ่ายทอดเป็น อาร์ เอ็น เอ ก่อน แล้วค่อยไปทำงาน ในไซโตพลาซึม ก็เพราะว่า ดี เอ็น เอ เองเนี่ยโมเลกุลมันใหญ่เกินไป มันไม่สามารถนำพา ดี เอ็น เอ ให้ผ่าน nuclear pore ได้ มันก็เลยพยายามทำให้โมเลกุลเล็กลง อาจจะส่งเป็นตัวแทนไป เพราะ อาร์ เอ็น เอ มันเป็น เออ เส้นเดี่ยว ถูกปะ ดี เอ็น เอ มันเป็นเส้นคู่ อาร์ เอ็น เอ เป็นเส้นเดี่ยว แล้วก็ตัว แล้วก็ถูก transcription ออกมาแค่บางส่วน ก็คือเป็นส่วนที่เป็นยีน แค่บางส่วนจากทั้งหมดที่มันยาวมากๆ มันก็เลยสามารถผ่าน nuclear pore ออกมาอย่างไซโตพลาซึมได้นะครับ ซึ่ง ตัวของ nuclear envelope เองเนี่ย บางเซลล์มีบางเซลล์ไม่มี อย่างที่บอกไปแล้วว่ามันเป็นการใช้ แยกระหว่างยูคาริโอตกับโปรคาริโอต โปรคาริโอตก็คือเป็นเซลล์ที่ไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส นะครับ สิ่งมีชีวิตพวกโปรคาริโอต ที่สำคัญคือเป็นพวกแบคทีเรีย นะครับ แล้วก็เป็นพวก สาหร่ายสีเขียวกับน้ำเงินนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ยกตัวอย่างไปแล้วในเรื่องของ เอ่อเซลล์ชนิดของเซลล์ที่มี cell wall นะครับ
เป็นตำนานที่เล่าขาน เป็นวิชาการที่ลึกซึ้ง เป็นมนต์ขลังที่ตราตรึง เราจึงถ่ายทอดจากความทรงจำ